เอาละครับก็ขอกราบสวัสดี FC ที่น่ารักของผมกันทุกๆคนทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ Free Fire ได้อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมนั่นก็คือร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ก่อนนะครับสู่ 4,000 Subscribe นะครับผม ร้านค้าแห่งความมืดได้อยู่ที่มุมขวาบนนะครับก็กดเข้าไปกันเลย ทุกคนว่าผมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับช่วยกันลุ้นนะครับผมว่าผมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ โอเคขอสักประมาณแบบ 80% อะไรอย่างนี้นะครับเริ่ม เอายังมาหยุดเฮ้ย โอ้โหผมได้ 65% เลยนะครับท่านผู้ชมก็กลางๆเนาะไม่เยอะมากไม่น้อยมาก เข้าไปดูของข้างในกันก่อนนะครับผมนี่ ก็จะเป็นพวกชุดเก่าๆนะครับผมนะแล้วก็มีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับผมนี่35 บาทเองนะครับเอ้ยไม่ใช่35 บาทดิ35 เพชร แล้วก็บัตรไดมอนด์ของผมแค่21เพชรเองนะครับ โอ้โหก็มีของเยอะแยะอยู่เนาะ สามารถสลับได้นะครับผมสลับไปผู้หญิงหรือสลับไปผู้ชายก็ได้นะครับผมนะ แต่ที่ผมจะมาซื้อก็น่าจะเป็นนี่กล่องอัพขั้น AK นี่เหลือแค่17เพชรเองนะครับท่านผู้ชมซื้อได้ทั้ง10กล่องเลยเพชรของผมก็มีอยู่289เพชรนะครับมา เราจะมาซื้อกันนะครับผม สำหรับใครที่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมมาระยะเวลา7วันเลยนะครับผมถ้าทุกคนซื้อของในร้านค้าครบ จำนวนที่มันบอกนะครับของผมก็จะเป็น600เพชรนะครับก็สามารถแลกซื้อ ชุดผู้ชายได้นะครับผมนะก็สลับไปผู้ชายผู้หญิงได้นะครับผมแล้วแต่ว่าใครอยากได้ชุดผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหของผมก็ได้น้อยอยู่นะครับได้แค่ 65% เนาะก็กลางๆไม่เยอะมากนะครับผมรายละเอียดกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับนี่นะ โอเคเราไปซื้อกันเลยนะครับผมนี่ max เลยไหมโอ้โห max เลย เปิดเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหได้10อันอยู่ เฮ้ยได้10อันอยู่ว่ะท่านผู้ชม AK ผมยังไม่ได้อัพเลยเนาะตอนแรกว่าจะอัพแล้วแต่ไม่อยากลงทุนกับเกมเยอะครับเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่อ่ะท่านผู้ชมโอ้โหกล่อง AK เราหมดแล้ว เหลืออยู่119เพชรนะครับ ซื้ออะไรต่อดี มันไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วอะนอกจากบัตรสร้างห้องอะไรพวกนี้ งั้นผมจะซื้อซองแล้วกันนะครับผมก็อยากได้ซองนี้อยู่อุ๊ยเหลือแค่119เพชรเอง มาครับเอาให้คุ้มครับ ได้5กล่องครับท่านผู้ชม มาลุ้นกันท่านผู้ชมว่าผมจะได้หรือเปล่า ก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผม ใครมีซองนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมว่า stat มันดีเปล่าอะไรแบบมันใช้ดีหรือเปล่านะตอนนี้ผมก็ใช้ซองไซตามะอยู่นะครับก็เป้าเป็นที่จะบานมากเลยนะผมนะเป้าอย่างบานนะซองไซตามะใครที่ใช้ก็น่าจะรู้นะครับผมแต่ก็ติดหัวดีอยู่นะครับมาเปิดซองนี้ โอ้โห เกินอะไรครับเนี่ย ไม่ได้ถาวรเลยนะครับท่านผู้ชม ก็กิจกรรมนี้มา7วันเลยนะครับก็ใครอยากได้อะไรก็สามารถไปซื้อกันได้เลยนะครับผมนะ มีหลายอย่างให้เลือกอยู่นะครับนี่ เยอะแยะเลย เดี๋ยวผมจะลองสลับไปตัวผู้หญิงดูนะครับนี่ สลับได้ฟรีนี่หว่าท่านผู้ชมสลับได้ฟรีนะครับนะ โอ้โห มีหลายกล่องนะครับผม เฮ้ยบัตรเปลี่ยนชื่อก็มีนะครับนะบัตรเปลี่ยนชื่อก็มีท่านผู้ชม157เพชรเองเฮ้ยผมต้องจัดแล้วล่ะบัตรเปลี่ยนชื่อ นี้มีของเยอะแยะเลยนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเก่าๆที่ทุกคนก็น่าจะมีกันเกือบหมดแล้วเนาะ กิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสู่ 4,000 Subscribe นะครับก็ฝากไปติดตามเพจผมด้วยนะครับไปถูกใจไปติดตามเพจให้ด้วยนะครับผู้ติดตามเพจน้อยมากเลยไปติดตามให้ด้วยนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนะครับนะเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับนะ ก็ใครจะเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมรับสปอนเซอร์ทุกอย่างนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมไปแล้วครับ